สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้พบกับรายการส่องโปร อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วครับ คลิปนี้จะมาบอกเรื่องราวข่าวสารโปรโมชั่น Shopee ห้าสิบห้า ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ สำหรับขาช็อปนะครับ เตรียมตัวเก็บโค้ดส่วนลดกันได้แล้วครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะพบกับหน้านี้ เตรียมพบกับ ห้าสิบห้า lowest price Festival ซึ่งในหน้านี้ก็จะมีในส่วนของโค้ดส่วนลดครับ ไว้ให้คุณผู้ชมได้เก็บก่อนครับ แล้วไปรอใช้กันในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ครับ เลื่อนลงมาครับ เราจะพบกับเก็บโค้ดเด็ดเตรียมช็อป ห้าสิบห้า โค้ดลดทั้งแอป โค้ดลด ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ กดเก็บโค้ดครับ ถัดมาจะเป็นโค้ดลด Shopee Mall ครับ ส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทครับ และลดสูงสุด สองพัน บาทครับ กดเก็บโค้ดครับ นอกจากนั้นก็จะมีโค้ดรับเงินคืนครับ รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ coin เมื่อซื้อขั้นต่ำ ศูนย์ บาท รับคืนสูงสุด หนึ่งพัน coin ครับ ตรงนี้ใช้ได้กับสินค้าที่กำหนดเท่านั้นครับ กดเก็บโค้ดครับ ห้าสิบห้า Early Bird Voucher เก็บโค้ดร้านดังเตรียมช็อปวันที่ ห้า แบรนด์ดังแจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ห้าสิบห้า เติมโค้ดหนักจัดเต็ม ห้า เวลาด้วยกันครับ แจกหนักสุดตอนเที่ยงคืนครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมครับ สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ มีโปรโมชั่นมากมายเลยครับสำหรับ Shopee ห้าสิบห้า ที่จะถึงนี้ คุณผู้ชมจะซื้ออะไรก็สามารถเข้าไปส่องกันได้ก่อนครับ ทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรา พร้อมทั้งกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ